ภัยรายวัน โดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน นายทุนขุนศึกยึดอำนาจการเมือง บริบทเส้นทางอำนาจในประเทศไทยจากมุมมองนักธุรกิจ เขาเข้าใจต้นทุน เริ่มต้นลงทุนจุดไหนก่อน เช่น ธุรกิจการเมือง นักการเมือง ลงทุนจุดไหนจึงจะไปสู่อำนาจได้ ย่อมรู้แก่ใจ เส้นทางธุรกิจประเทศไทยจึงมีขั้นตอน ผูกมัดอำนาจกันไว้ส่วนไหนที่จะจูงมือไปด้วยกันได้ แน่นอนประชาชนคือต้นทุนของนักการเมือง ที่พอมองเห็นเป็นหลักประกันได้ นักการเมืองจึงนำผลประโยชน์ของประชาชนมาชูธงในสนามการเมืองจนประสบความสำเร็จ ใครได้ขุมทรัพย์ตรงนี้ไป เขาก็ได้สมบัติล้ำค่า ที่ต้องรักษาทุกบริบทอำนาจ สามารถนำไปอ้างอิงได้ทั้งในสภาและนอกสภาอันทรงเกียรติด้วยความภาคภูมิ ที่มัดใจประชาชนไว้เป็นทัพหน้า ในสงครามการเมือง มวลชนจึงเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนในธุรกิจนี้ พูดแบบบ้านๆ เราคือสินค้าที่ถูกตีตาในยี่ห้อพรรคการเมือง แล้วพวกนักการเมืองล่ะ ก็ถูกกลุ่มนักธุรกิจเข้าไปร่วมทุน คอยจิกหัวให้รักษาผลประโยชน์ที่มีตาประทับยี่ห้อนักธุรกิจไว้ เหนือกว่านักธุรกิจ เหนือกว่านักการเมือง ก็ยังวนเวียนอยู่ภายใต้อำนาจขุนศึกใช่ไหม สรุปแล้วก็เพ้อฝันกันไปว่าจุดยืนของนักการเมืองคืออุดมการณ์ทางการเมืองที่ทุกคนมัดรวมกันให้ได้ ต้องยึดถือรวมประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักยึด มันคือภาพลวงตาที่เราหลงไหลไปกับพวกเขาตลอดมา เพ้อฝันกันไป สิ้นเปลืองสมองให้คิดเสียเวลาเปล่า ในที่สุดก็หนีอำนาจเงินไม่พ้น แย่งชิงอำนาจทางการเมืองให้ได้ ครอบครองทุกช่องทางผลประโยชน์ แล้วพวกเราจะเห็นภาพทั้งในสภาและนอกสภา มันคือกับดักที่เขาวางไว้ให้ประชาชนอย่างเรา เข้าไปร่วมรบกับเขา บาดเจ็บล้มตาย เหมือนร่างไร้คุณค่า ไปเสริมบารมีให้พวกเขาต่อยอด เสริมธุรกิจ ร่ำรวยเงินทองและอำนาจ ในประโยชน์ มีนายทุนขุนศึกหนุนหลังมั่งคั่งกันต่อไป ช่วยกันจูงมือออกมาให้พ้นเงามืดนรกตรงนี้ได้ไหม สืบจากข่าวรายงาน